แต่งตัวเป็นคนบ้า คนไหนดูไม่บ้า เจ๊เฟียสไม่ให้ผ่านก็คือไม่ผ่านนะทุกคน เออ เฮ้ยมันมีคนเกรียนทุกคน เฮ้ยทุกคนมีใครฆ่าคนเกรียนให้พี่มุกยัง มันมีคนเกรียนฮัลโหล
อ๋ออันนี้บ้าเลย
งุ้ยหลงคนข้างๆล่ะครับหมอ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
แต่งตัวเป็นคนบ้า คนไหนดูไม่บ้า เจ๊เฟียสไม่ให้ผ่านก็คือไม่ผ่านนะทุกคน เออ คนไหนคือผ่านจะได้เข้ามาสุ่มวงล้อกันต่อ แต่คนไหนไม่ผ่านก็จะตายตั้งแต่แรกเลยนะคะ กิจกรรมวงล้อมรณะ แต่งตัวเป็นคนบ้า พร้อมนะ แน่ใจว่าตัวเองบ้าแล้วนะ ตอนนี้เราจะเจอกันที่หอนาฬิกานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงกันที่หอนาฬิกานะ มานี่มานี่ เฮ้ยมันมีคนเกรียนทุกคน เฮ้ยทุกคนมีใครฆ่าคนเกรียนให้พี่มุกยัง มันมีคนเกรียนฮัลโหล เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ผู้ชายยืนฝั่งนี้ ยืนกันดีๆ โอเค ทุกคนอยู่ในความสงบได้ไหม โอ้โห แต่ว่าคนตายไปเยอะมากเลยอะเหลือสามสิบสองคนแล้วอะเจ้โอ้โห โดนชน เอาไงดีอะรอบเนี้ยทั้งนั้นอะผู้หญิงหายไปทั้งแถบเลยโอ้โหสร้างทุกคนโดนรถชนตาย ผมตุยเอาสรุปคือให้พี่มุกสร้างใหม่เหรอ เดี๋ยวพี่มุกจะให้เจ๊เฟียสดูเลยแล้วกันนะ มาช่วยคัดว่าคนไหนดูบ้าหรือไม่บ้า เดี๋ยวเราขอนับคนก่อนสอง
สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามเอ็ดครบ
ครบเลย อ่ะ เจ๊อยากดูผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน อ่ะ เอาผู้หญิงก่อนนะ คนไหนบ้าไม่บ้าขึ้นอยู่กับเจ๊เฟียสนะคะ อ่ะ คนแรก คนนี้ดูบ้าไหมคะ ด้วยความหัวฟูหน้าขาว เสื้อกับกางเกงกระโปรงรองเท้า โอ้โห
อันนี้อันนี้ดูเหมือนเป็นปีศาจนะคะปีศาจไม่บ้านะไม่บ้า
ไม่บ้าเหรอ ไม่บ้าไม่ผ่าน
ไม่บ้า ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน อ่ะ คนนี้อ่ะ
อันนี้ดูมีมีความยุ่งเหยิงในตัวเองอยู่นิดนึงนะคะทรงผมแว่นอันนี้อันนี้ไม่ผ่าน
เออ อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่าน เออ อันนี้เจเฟียสให้ผ่านนะคะ คนนี้
อันนี้เหมือนกันเลยอะ
ก็ดูแบบบ้าๆดี บ้าๆบอๆอันนี้ให้ใช่ไหมอ่ะให้
อ่ะอ่ะอืม
อันนี้
เสื้อจีนหน้าผีหัวปาร์ตี้ก็ได้อยู่นะ
เท้าเป็นแกะด้วยอันนี้ได้เหรอ
เออดูแบบเออได้ได้ได้
อ่ะ อันนี้ได้ เออ อันนี้เป็นไงดูหน้า
อ๋ออันนี้บ้าเลย อันนี้บ้าได้
มีกางเกงในด้วย
มี acting มี acting
อันนี้ได้
อันนี้ได้อันนี้ได้
อ่ะอันนี้ได้ อ่ะ เจ๊ให้ผ่าน เจ๊ให้ผ่านก็คือผ่านนะคะ คนถัดไป คนนี้
คนนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่บ้าไม่บ้า
บ้าไหม คนนี้ไม่ผ่านไม่บ้าเลย ไม่ดูบ้าเลยสักนิดเดียว คนนี้บ้าไหมไม่รู้
ให้ไหม
อ่ะ เจ๊ให้ไหม
ดูบ้าไม่มากให้ปะล่ะ
บ้าไม่มาก <laughs> ให้ไหม
ให้ให้อยู่
เอาเจ๊เฟียสให้อ่ะ โอ้ คนนี้ให้ก็ได้ อ่ะ ถ้าเจ๊เฟียสให้ก็ให้ คนนี้ดูบ้าไหม
ดูบ้านนิดเดียวยังยังไม่ถึงขั้นไปโรงพยาบาลยังไม่ได้ไม่ได้
เออ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ คนนี้อ่ะ คนนี้
คนนี้ยังนี่เหมือนไปงานปาร์ตี้มาเฉยๆยังหนวดเหมือนแบบไปซื้อแว่นใส่หนวดปลอมเฉยๆอะ
ดูเหมือนตั้งใจที่จะบ้าคือ เอออ่ะเอ้า
บ้าต้องมีบ้าบ้าอ้าวทำไมคนนี้ร่วงไปเลย
คนนี้โดนใครไม่รู้ค่ะไม่รู้
อ้าว
ใครฆ่าไม่รู้
หนวดเหมือนแบบไปซื้อแว่นใส่หนวด
ดูเหมือนตั้งใจที่จะบ้าคือ โอ้โหจบแล้วคนที่เข้าห้องมานั่นแหละเป็นพวกคนเกรียนไงตามเข้าห้องเรามาทันแล้วมันก็เข้ามาเกรียนไอ้พวกบ้าเนี่ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้นับแล้วมันสามสิบเอ็ดคนมันไม่มีใครเกรียนแล้วนะ
มีที่อื่นที่เรา เนี่ย ก็ ไปซื้อ
มันครบแล้วนะ จริงๆในเนี้ยครบหมดแล้วยี่สิบหกคนมันไม่น่าจะมีคนอื่นที่จะมาฆ่าได้แล้วนะอุ้ยทุกคนวงบีบเราต้องเข้าวงก่อนนะครับใครเข้ามาดูพี่มุกอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ใครข้างๆแฟนครับแฟน ยิงคนที่มีปืน เอ้ย เมื่อกี้มันมีคนที่มีปืนใช่ไหมคนที่ฆ่า ที เอฟ คนข้างๆพี่มุกได้มา ได้หรือเปล่าต้องถามเจ๊ก่อน
มารับไปอยู่บ้านด้วยนะคะ
เอฟ สี่คนข้างๆ งุ้ยผมยาวสวยขอบคุณครับ อ่ะยืนตรงนี้ ขอแถวเดียวกลางถนนเลย เอาใหม่ให้เจ๊ให้เจ๊เฟียสแบบพัดใหม่ มุกจะบอกว่าปุ่มมันพังหลายปุ่มมากอะเฮ้ยปุ่มพังจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว แล้วมันพังได้ยังไงอะงงอะเฮ้ยคนนี้เข้าไปยืนแบบเข้าไปยืนใกล้ๆเพื่อนหน่อยเออโอเคอะเข้าไปยืนแบบที่มันไม่ได้โดดเด่นอะเข้าใจไหมเฮ้ยมาเก็บปืนทำอะไรอะน่ากลัวน่ากลัวอ๋อปืนมาทิ้งอ๋อโอเคโอเคอะอ่ะคนแรกอะคนแรกคนนี้คนนี้ดูบ้าไหมคนนี้ได้เลยเหรอ
นี่มาเป็นแก๊งเลยอะแก๊งทีมบ้า
เอ้ยอันนี้ให้ใช่ไหมอันนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ให้เหมือนกัน
ให้ให้ ให้ คนนี้ให้ให้
ดาวสัญลักษณ์
คนนี้ก็ให้
คนนี้ก็ดูบ้าเหรอ
อ่าให้ เอาแล้วถ้าหมูให้เยอะแบบเนี้ย
เพราะอะไร ได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีวงล้อคัดอีกไงวงล้อจะมาช่วยคัดต่อ
อ๋อ รายละเอียดเพิ่มคนนี้
ถ้าเจบอกว่าบ้าแล้วก็ผ่าน
เอาจริงๆแล้วนะถ้าแบบว่าแต่งกางเกงเหมือนกันแสดงว่าเป็นชาตินิยมนะเนี่ยชาตินิยมถือว่าไม่บ้าต้องดูส่วนอื่นนะใส่หมวกหมา
เขาอาจจะเข้าไปอยู่ในศูนย์ที่แบบว่าคนบ้านต้องแต่งแบบนี้กันก็ได้
บ้าเหมือนกันทั้งหมด
เออ
อ่า
อ่ะอ่ะ
นี่อันนี้บ้าเลยอันนี้บ้าเลย
อันนี้บ้าเลยอ่ะ
เออ
อันนี้ อันนี้ไม่เห็นบ้าเลยดูนักเลงอ่ะ
ยังไงอ่ะเออนี่เหมือนเป็นเป็นนักฆ่านะเนี่ย
เอออันนี้ดูไม่บ้า
ไม่ผ่าน
แต่นักฆ่าใส่แว่นชมพูเลยนะดู
ได้เขาเป็นความชอบคนชอบสีชมพู
เฮ้ยทำไมมีการฆ่ากันอีกแล้วอะคนตานี้พี่มูจะไม่แจกแล้วนะเนี่ย ทุกคนฆ่ากันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย โอ้ น้องวาสไม่ผ่าน น้องวาสไม่บ้าพอนะคะ อ่ะ คนเมื่อกี้ไงไม่บ้าก็เลยฆ่า
อ๋ออ๋อโอเค
อ่ะคนเนี้ยคนนี้บ้าไหม
นี่บ้าอยู่ข้างในข้างแขวนปืนข้างหลังสบายธนู
อ่ะ คนนี้บ้า
อ่า
เออ อันนี้อะเขาเอาหนวดแบบนี้มาจากไหนวะเนี่ย
อุ้ย มาเล่มาเล่เฮบ้าอยู่
บ๊อบมาเล่ บ๊อบมาเล่บ้าเหรอเจ๊จะว่าบ๊อบมาเล่บ้าเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่เขาดูตั้งเขาเขาตั้งใจเขาดูตั้งใจทำทำหนวดทำเขาแสดงว่าเป็นเขาชอบไม่ได้ว่า
เออ อ๋อ ไม่ได้บ้า
โดน
โดน ไม่รอดครับผม คนนี้ คนนี้บ้าไหม ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะโอ้ยวงบีบ
ฮะ
ทุกคนเข้าวงก่อน เข้าวงก่อน เข้าวงก่อน
ทัน
เออ น่าจะทันอยู่ มีคนแอบหลังต้นไม้เมื่อกี้ อ๋อ ทุกคนตานี้พี่มุกว่ามันมั่วเกินไป ไม่ให้ความร่วมมืออ่ะ มันมีคนเกรียนเยอะอะค่ะ ตามเมลมา ใช่ เอาคนข้างๆมาบ่อยๆนะ ต้องบอกให้เขามาบ่อยๆ เออ ทุกคนต้องบอกให้เจ๊เฟียสมาบ่อยๆนะ เข้าวง เข้าวง ตานี้ไม่แจกใช่ไหม คิดว่าควรไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่มุกถามคนดูคิดว่าควรแจกไหมล่ะ คนดูว่าไงล่ะ ผมตามพี่ไปจะให้ไปฆ่า เพื่อ เดี๋ยวก่อน อ่ะมาคัดต่อก่อนว่าคนไหนยังดูไม่ได้บ้านะคะ ให้เจเฟียสคัดใหม่ ยืนตรงนี้ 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 ยืนตรงนี้ก่อน ยืนตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเส้นนี้ แล้วจะโยนระเบิดทำไมเนี่ย เห็นกับตาเลยเนี่ย
หรอ
อืมมันโยนระเบิดไหมเนี่ยระเบิดแสงเนี่ยโยนเพื่อทุกคนอย่าสร้างสถานการณ์ไม่เอาไปยืนอยู่ตรงนั้นกันให้หมดเลยแถวเดียวครับแถวเดียวไปยืนไม่ต้องเอาของมาให้มุ้งไปยืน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 เออวุ่นวายวุ่นวายเดี๋ยวนะคนนี้ผ่านไปหรือยังนะลืมแล้วเนี่ย
ดูใหม่ดูเร็วๆอ่า
อ่ะดูใหม่แบบเร็วๆคนนี้ให้ไหม
เฮ้ยผมเขาเซ็ตมาดีอะหัวไฟเชียว
สรุปไม่ต้องวงล้อแล้ว
อันนี้เขาดูเป็นคนโหดเหี้ยมเขาไม่ใช่คนบ้า
เขาไม่ใช่คนบ้าเขาดูเป็นคนโหดเหี้ยมไป
เออ ใช่
อ่ะคนนี้
คนนี้บ้าอยู่ใช่ใช่บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วตรวจแล้วตรวจแล้วใช่อันนี้
คนนี้บ้าไปแล้วคนนี้ บ้า อันนี้บ้าแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็บ้าอันนี้
ไม่บ้า
อันนี้ไม่บ้าหรอ
เขาเป็นโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์ไม่บ้าหรอ
ไม่บ้า
ก็ดูเสียสติอยู่นะ
เขาเป็นแค่โรคจิตคนบ้าคนโรคจิตไม่เหมือนกันพิ้ว
โรคจิตพิ้ว
พิ้ว
ไปไม่ผ่านอ่ะคนนี้
อันนี้ก็คือคาวบอยคาวบอยนักนักล่าค่าหัวพิ้ว
ไม่ได้ไป
ใช่
อ่ะคนนี้
คนนี้เหรออ่ะคนนี้เขาผ่านไปแล้วไงที่ว่าสะพายปืนแต่ข้างหลังเป็นธนูอ่ะเขาจับเขาไม่รู้ว่าเขาสับสนอ่ะอืม
อ่ะคนนี้ผ่าน เออ
อันนี้เหรอนี่บ้าบ้าแฟรงเกนสไตน์ไง
คนนี้ ไม่เห็นบ้าเลย
เขาก็ดูเป็นคนบ้าเขาคนอะไรจะไปเป็นแฟรงเกนสไตน์ล่ะ
อ้าวเหรอ อ๋ออ่ะไม่ใช่คนมันเป็นผีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เออก็ก็คนกลายเป็นผีเพราะว่าเขาบ้าไงเออเออ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
<laughs> คนนี้เหรอเขาก็ใส่หน้ากากไปทีมฮาโลวีนมาไม่บ้าพิ้ว
ไม่บ้าไป
คนนี้เหรอคนนี้ไม่บ้าคนนี้ไม่บ้า
นี่เนอะ ไม่บ้า
ไม่บ้า
ไป
เออ
คนนี้
แค่ติดแค่ติดเมื่อกี้แค่ติดอันนี้ nerd nerd เออปกติไป
คนนี้ดูปกติมากเลย ดูปกติมากเลยบ๊ายบาย
อืมอันนี้ตรวจแล้ว
อันนี้ตรวจแล้วว่าบ้า
ใช่อันนี้เหรออันนี้ไม่บ้า
เจ๊ว่าเขาแต่งตัวอย่างนี้ไม่บ้าเหรอ
คือเขาใส่เหมือน
เป็นอะไรอ่ะ
เหมือนแว่นสวนจตุจักรอะที่เขาแบบเป็นแว่นติดจมูกแฟชั่นแฟชั่นเขาเป็นคนนำเทรนด์
เออ เออ เป็นคนนำเทรนไป
พิ้ว คนนี้บ้าคนนี้
เป็นคนนำเทรนเฉย
คนนี้มุกบอกว่าให้ก็ได้บ้าก็ได้ให้ผ่านไงอ่ะ
เออบ้าก็ได้อ่ะคนนี้คนนี้ก็บ้าอ่ะจำได้คนนี้ก็บ้าเอออันนี้อันนี้บ้าไหม
เออ อันนี้บ้าใช่อันนี้ก็อันนี้ก็บ้าอยู่
บ้าอยู่ใช่ไหม
เอิมจริงๆตอนแรกว่าจะไม่ให้แต่ว่าอ่ะบอกว่าสีผมนี้ให้ได้ได้ไงคนอื่นให้ก็เลยต้องให้ไง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เลยไปด้วยเลย
เอออันนี้ก็เลยให้เลยอ่ะคนนี้อ่ะ
เออคนนี้บ้าแน่เลย
จริงเหรอ
อืมเขาดูทำตัวแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อ่ะแปลว่าคนนี้ก็บ้าเหมือนกันโอเคแล้วเราจะมาคัดวงล้อกันต่อนะคะจะได้ไหมเนี่ยเราจะคัดวงล้อกันต่อเรามาดูกันว่าในวงล้อจะมีอะไรที่จะคัดออกได้หรือเปล่านะคะเรามาดูกันไหนบอกใจดีคนตุยเกือบหมดแมป
อีกทีมจะได้แบบ
งุ้ยหลงคนข้างๆล่ะครับหมอ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ฆ่าคนที่ผิวดำโอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเยอะมากคนผิวดำนะคะ
ปังปังปัง
ตายหมดตายหมดโอ้โหผิวดำ
ดำปังเฮ้ยไม่ใช่ใช่เหรอเออใช่
ดำกันหมดเลย เออดำหมดเลยนี่ดำหมดเลยดูดูดูอันนี้ไม่ดำอันนี้ไม่ดำอันนี้รอดอันนี้ดำเหมือนกันอันนี้เขียวอันนี้รอดอันนี้ก็ดำ
ไม่ดำ เออดำอันนี้ไม่รู้ว่า
อันนี้อ่ะอันนี้ไม่ดำนะมองเห็นเออ
มองเออเห็นแขนอยู่
อันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวอันนี้อ่ะอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ได้อยู่ ได้อยู่ไม่ใช่ ได้ <laughs> ได้ได้
อันนี้ อันนี้ได้อ่าโอเคอ่ะเข้าวงมาก่อนเข้าวงมาก่อนเหลือวงสุดท้ายแล้วนะคะกับแปดคนนี่ขนาดใจดีแล้วถ้าใจร้ายจะขนาดไหนคลั่งรักสองคนนี้วาซานมาต่อนะคะต่อนะก่อนที่วงจะบีบนะคะปิ้วดูกันต่อว่าใครจะเป็นคนรอดชีวิตโบ๊ะบะ
สอง
คลั่งรักสองคนนี้เยิบๆเจ๊เฟียสมาบ่อยๆนะคะ อยากให้เจ๊เฟียสมาบ่อยๆเหมือนกันแต่ว่าเจ๊แกบ้านอยู่ไกลพี่มุกอะบ้านอยู่ไกลก็เลยแบบมาทีก็คือมานอนบ้านเลย <laughs> สินเสมอกัน เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ พี่มุกต้องฆ่าคนที่ใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าใคร คนที่ใส่กระโปรงหรือกางเกงสั้น คนนี้เลย เรียบร้อย อ่ะคนนี้ให้ คนนี้ก็สั้นค่ะลูก สั้นเหมือนกัน คนนี้รอด คนนี้รอด รอด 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 อุ้ย เหลือรอดตั้งหกคนแน่ หมุนต่อนะคะ อุ้ยไม่ทันแน่เลยอะไม่ทันแน่เลยครับ รอบนี้ โอ้โห ใครอยู่ข้างพี่มุกเพื่อนพี่มุกครับ ค้างบ้านพี่มุกเลยตลอดชีพ เดี๋ยวเขาก็ต้องเขาก็ต้องมีการมีงานทำ เจ้ระวังแมวออกนะ เออ ใครอยู่ข้างพี่มุก ไม่ทันแน่ๆ โอ้ยประเด็นคือแป้นพิมพ์พี่มุกเสียทุกคน เออ มัน มันกดไม่ได้หลายปุ่มเลย ปุ่ม A กดไม่ได้ ปุ่มหนึ่งกดไม่ได้ แล้วเวลาที่เราแบบจะเปลี่ยนปืนเนี่ยมันก็กดไม่ได้